แต่ขาใหญ่ด้วยครับโอ้ดอกหักใส่แล้วครับมัน ครับสองดอกนี้ เพิ่งแล้วเสร็จภารกิจเนาะครับเกิดมีเวลาว่างก็เลยสิลองไปเก็บมึงสิได้บ่ได้เนาะครับติดตามมามึงครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดคือเก่าครับ โดนๆเที่ยได้มาเที่ยหนึ่งเนาะครับปีนี้ บ่ค่อยว่างเนาะครับ ก็สิได้มัดหน้าหีตาดีๆก็คือยุงมันหลายเนาะครับ มาครับ ตามมามึงครับว่าสิได้บ่มื้อนี้เนาะครับ ก็ช่วงสายๆจังได้มาเนาะครับ หมู่ที่มาแต่เช้าหรือหรือว่าเขาสิเก็บไปหมดก่อนแล้วเนาะครับ มาครับตามมามึงครับ ครับก็เข้ามาในดงแล้วนะครับ ก็เหลียวเห็นเห็ดระโงกเลยล่ะครับก้อนหมู่เลย คือมีสองดอกหนึ่งเนาะผม นี่ครับเห็ดระโงกเหลืองหน่อย ดอกหนึ่ง สองดอก โอ้ได้แต่ขามันกับดอก เสียนว่าอะไรเนาะ ระโงกเหลืองหน่อย อ่ะนี่อีกสองดอกครับ อีกสองดอก ระโงกเหลืองหน่อยคือเก่าครับ เข้ามาก็ได้สี่ดอกกันเนาะครับระโงก ใส่เห็นบ่ครับ นี่บ่แม่นสิแม่นอีกอยู่บ่ครับ ระโงก ระโงกเหลืองหน่อยอีกแล้ว จักดอกสี่ดอก ดอกน้อยเนาะบ่พอดอกใหญ่คือเขา นี่เห็ดขี้เถ้าครับ ขี้เถ้า นี่ครับเห็ดขี้เถ้าแซ่บเลยครับ เนื้อหวาน รู้สึกว่าสิพออีกแล้วเนาะครับถึงอันนี้จะเป็นเห็ดเขาไข่ครับ ดอกหนึ่งเห็นดอกหนึ่งแล้วสองดอกครับ หนึ่ง สอง วันนี้ดอกหนึ่ง สามสี่ อ๋อ สามดอก สี่ เพิ่นเห็นแวบๆเห็ดเห็ดเกลือครับบัดนี้ ขาวจนพูนอยู่พุ่น นี่ครับเห็ดเกลือครับ เออนี่เห็ดขี้เถ้าดอกนึง ดอกน้อยๆอยู่นี่ครับเห็ดขี้เถ้า นี่ขาแบบนี้ หวานๆกรอบๆครับเห็ดหมู่นี้ นี่เห็ดเกลือ ครับ ของแซ่บครับพออีดี อืมครับ แล้วมึงนี่เห็ด เอ่อ เห็ดมันปูนะครับ
ครับนี่คือเห็ดมันปูนะครับ ดอกบ่ทันใหญ่ อีกมื้อสองมื้อนี้จั่งสิดอกใหญ่เนาะครับ ก็สิบ่ทันเก็บเนาะครับเพราะว่าดอกบ่ใหญ่
ครับเห็นไหม
ครับย่าง
เห็นแวบๆเนี่ยครับ
ผ่านมาว่าหั้นคือจั่งเห็นแวบแวบแม่นทรงคือเห็ดระโงก
แดงๆ นี่ก็เห็ดมันปู
นี่ก็เห็ดมันปู
เห็ดเห็ดระโงกครับเห็ดระโงก
นี่เห็ดระโงกครับนี่ระโงกขาว
ระโงกเหลือง ระโงกขาวครับ
สามดอก อื้อ
สามดอก
ดอกแรกดอกงามอยู่
ระโงกขาวครับ
กำลังพองามๆนะครับตุ่มๆงามๆ
โอ้ยุ่งหลาย
สงสัยสิผ่านตาคนนะครับ มันเลยเหลือส่ำนี้
ระโงกขาวได้สามดอก
มันตอนเขามาเก็บก็เห็นเห็นเห็ดเผิ้งอยู่เด้อครับ
นี่เห็ดเผิงครับ
เห็ดเผิ้ง
ใส่ตะกร้า เห็ดเผิงครับเห็ดเผิง
นี่ครับเห็ดเผิ้ง กินได้ ประเภทแกงเห็ดนี่ต้องแกงรวมกันสู่เห็ดนะครับจึงสิแซ่บ ตระกูลเห็ดเผิ้งคือกันล่ะครับนี่ก็เลย เห็ดเผิงครับเห็ดเผิง แกงเห็ดนี่ต้องแกงรวมเนาะครับมีหลายๆเห็ด หลายๆประเภทสิแซ่บเนาะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปไกลๆคือจั่งเห็ดระโงกเลยครับสิแม่นบ่ เหลืองๆ
อืมตัว
อืมแม่นอยู่ครับเห็ดระโงก ระโงกเหลืองน้อย
ละโงกเหลืองน้อย
จักดอกแล้วนี่ ทั้งหมดเจ็ดดอกครับ เจ็ดดอก ระโงกเหลืองน้อย ยุงก็หลายเนาะครับเสียงดังว่าซั่นยุงดังมิ่งมิ่งมิ่งอยู่ ตอมหน้าตอมตาเต็มอยู่ครับยุง
ยุงก็หลายนี่
ต้องกันหน้ากันตาให้ดีๆครับเข้าในป่านี่หน้านี้ครับหน้าฝน ยุงหลาย
แมงบง ครับ เห็ดปวกตาบละมั้งนี่ คนลงงัด โอ้ดอกพวกนี้เป็นไรครับ ดานสิดอกบักใหญ่ขาบักใหญ่เลยเด้อครับนี่ แต่ว่าหม้องนี้คือดอกบ่ใหญ่ ที่สองดอกก็เกิดเป็นเนาะ อืม สิไปหาหม้องอื่นใส่ล่ะครับมัน ครับสองดอก
ไปไปต่อครับทางไหม
แล้วเห็ดปลวกแดงเนาะครับ สองดอกคือเก่า นะครับสองดอกคือเก่า
ครับ โอ้แต่ขาใหญ่เด้อครับโอ้ดอกหัก ถูกฝนตกใส่เมื่อคืน ฝนตกดีนะครับช่วงนี้แต่ว่าตกบ่แห้ง นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้มีแต่ขาใหญ่ๆเด้ นี่ดอกจุ่มๆหนึ่งนี่ โอ้ดอกก็หักอีกแล้ว แต่ว่าขาใหญ่ครับ สองดอกอีกคือเก่า นี่เห็ด เห็ดขี้เถ้าครับ เห็ดขี้เถ้า กินได้เด้อครับนี่ แซ่บ ล้างออกดีๆ
ครับก็สิกลับแล้วครับป่านนี้ พอแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับคือผลงานมื้อนี้ครับ ก็มีเห็ดระโงก เห็ดปวกแดง เห็ดเขาไข่ เห็ดเผิงเนาะครับเห็ดรวม
นี่เนาะครับผลงานมื้อนี้
นะครับ เห็ดมันปู
สารพัดเห็ด
นะครับแกงร่วมกันนี่แซ่บ แกงใส่กันหลายๆชนิดนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอคงสิมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผม